สวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการต่อชุดกระบะกันนะครับกระบะของตัว 6 ตัน 6 ล้อนะครับ คือกระบะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเรียกชื่อว่ากระบะพื้นเรียบนะครับ ตัวคอกสูงจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวคอกสูงจะใหญ่กว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ชุดกระบะนะครับของเรานะครับ ชิ้นส่วนหลักๆ ก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับชิ้นส่วนแรกนะครับ เรียกว่าชุดพื้นนะครับ อันนี้ชุดฝาข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ อันนี้ชุดโปหน้านะครับ อันนี้หมวกโปหน้านะครับ อันนี้ตัวข้อตัวปิดเก็บงานอีกตัวหนึ่งนะครับ จะมาติดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับด้านหน้าด้านท้ายนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้กระดูกนะครับ กระดูกคือตัวนี้นะฮะโอเค กระดูกนะครับ จะมาติดตัวนี้นะครับ ติดลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนตัวยาวๆนี้นะครับนี่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ตัวยาวๆเนี่ยตามแนวเนี่ยนะครับ คือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ไฟท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับไว้ติดด้านท้าย แล้วก็ชุด subframe บนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับชุด subframe บนชุดไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาต่อกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใช้ชุดแผ่นพื้นนะครับ เป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะ ตัวนี้นะครับเราสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ F นะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมเนี่ยไอตัวนี้นะครับ เวลาประกอบ เอาฝาข้างมาประกอบนะครับ เวลาเราเอาชุดฝาข้างมาประกอบนะครับ เราจะประกอบประมาณอย่างนี้นะฮะเอาอันนี้ออกมาทางด้านล่างอย่างนี้นะครับ โดยสัญลักษณ์ F นะครับ ย่อมาจาก front นะฮะคือทางด้านหน้านะครับไอตัวนี้นะครับที่มีหมวกเนี่ยเรียกว่าทางด้านหน้า อันนี้เรียกว่าทางด้านหลังหรือทางด้านท้ายนะครับ ไอตัวนี้นะครับ เวลาประกอบเราจะ เสมอล่างอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ชิดด้านท้ายนะครับด้านท้ายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันเลยนะครับ น้องๆหนูๆนะครับถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอแล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยประกอบนะครับ ผมก็จะทำประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็เสมอท้ายนะครับ กะกะเล็งๆนะครับ ดันดันดันนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีกาวตรงมุมก่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นนะครับผมจะดันได้นะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับอันนี้แผ่นใหญ่นะทำยากนิดนึงนะ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมหยอดกาวแล้วก็กดนิดนึงนะ อย่ากดแรงนะ เดี๋ยวกดแรงเดี๋ยวเข้าหากันอย่างนี้นะ อันนี้กดไว้ประมาณนี้นะฮะก็รอนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดันนะฮะอันนี้ให้เสมอขอบด้านล่างนะครับ ดันตรงกลางนะฮะให้เสมอขอบด้านล่าง อย่างนี้เราก็กดไว้ ดันถ้าแผ่นมันดุ้งนะ ถ้าแผ่นมันงอนั่นโค้งนะฮะ ก็ดันก็กดไว้แล้วก็หยอ อดกาวนะครับ ค่อยทำไปนะครับโอเคอันนี้เสมอด้านท้ายนี้เลยนะครับแล้วก็ติดขอบล่าง โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ข้างขวานะครับฝาข้างข้างขวากับแผ่นพื้นติดกันเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบชุดฝาข้างข้างซ้ายนะฮะฝาข้าง โอเคเล็งเหมือนเดิมนะครับเสมอด้านท้ายเสมอด้านล่างนะครับแล้วก็กดไว้ หยอดกาวเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่เสมอด้าน ท้าย เสมอด้านล่างเสมอด้านท้าย เสมอหรือยัง โอเคกดได้ตัวอื่นจะได้นะเดี๋ยวทำนี้ก่อน โอเคนะครับแล้วก็ตัวอื่นค่อยๆดัดไปนะครับเรียนรู้นะโอเคก็พอดีนะครับอย่างนี้นะครับก็ทำไปหยอดกาวไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ฝาข้างข้างซ้ายฝาข้างข้างขวาติดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่แผ่นโปหน้า กันนะครับคือแผ่นนี้นะครับ โอเคนะครับผมจะทำงี้นะครับ เนี่ย เอามาใส่ตรงด้านหน้านะครับ โดยการจัดนะครับของผมนะฮะจะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันให้เสมอขอบแผ่นพื้นนะฮะเนี่ยดันให้เสมอขอบแผ่นพื้น นะครับเราจะสังเกตว่าจะเสมอขอบแผ่นพื้นแล้วเราก็มาเล็งตรงนี้นะครับโดย เราให้ตัวนี้นะครับ เท่ากันตลอดแนวนะครับเท่ากันตัวนี้นะครับเป็นขนานกันไป นะครับจะทำอย่างนี้ฮะ โอเคเสร็จแล้วติดกาวครับผม โอเค ติดข้างหนึ่งก่อน เมื่อเราติดแผ่นโปหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราอย่าลืมแผ่นหมวกโปหน้านะฮะ ถ้ามีเสี้ยนก็อย่าลืมลบเสี้ยนด้วยนะครับนี่ โอเคเรามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับติดกาวได้เลย โอเคประมาณนี้นะครับโปหน้า ฝาข้างนะครับชุดพื้นติดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ใส่ กระดูกกันนะฮะกระดูกขอบข้างนะครับเราจะสังเกตว่านะครับตัวกระดูกขอบข้างนะครับจะมี mark ด้านข้างนะครับเราก็มันจะมีเป็นลักษณะนี้นะครับมีตัวยาวกับตัวสั้นนะครับตัวสั้นเราก็ออกมาทางด้านนอกอย่างนี้นะฮะ โอเค นี่นะครับก็ตามตำแหน่งนี้นะครับตัวนี้ก็จะมี mark นะครับก็ติดตามตำแหน่งนี้นะครับ mark นะ โอเคผมจะทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำนี้นะเดี๋ยวจะกดไว้นี้ก่อนนะผมจะติดตัวนี้ก่อนนะตัวด้านล่างยังไม่ติดนะติดตัวนี้ก่อนนะครับให้ตัวด้านข้างแห้งนะครับถึงจะติดตัวด้านล่างนะ เพราะว่าถ้าไปกดใส่พร้อมกันเขาจะเด้งออกนะครับให้ตัวด้านข้างติดก่อนก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะกดใส่ โอเคประมาณนี้ โอเคติดไว้ติดไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับเมื่อตัวด้านข้างแห้งนะฮะ เราจะมาติดตัวด้านล่างนะครับโดยตัวด้านล่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตรงนะเดี๋ยวเรามาดัดให้ตรงนะครับดัดให้ตรงแล้วค่อยติดกาวนะครับ เอาติดกันแล้วเหรอ หยอดกาวเยอะไปก็จะติดนะฮะ เดี๋ยวมาดัดตัวกลางก่อนนะครับนี่ดัดให้ตรงๆนะครับ แล้วก็ติดกาว ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวติดด้านนอกก่อน กดทิ้งไว้นะกดทิ้งไว้ก่อน โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ตัวกระดูกด้านข้างนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองข้างนะฮะเดี๋ยวเรา เอาตัวบังขอบมาใส่นะตัวนี้นะครับ ตัวด้านหน้านะครับบางตัวอาจจะมี mark อย่างนี้นะครับก็ติดตาม mark ได้เลยนะฮะ ส่วนตัวไม่มีก็ เราก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าจะติดตรงไหนนะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยอดกาวก่อน โอเคกดให้แน่น ระวังหักกันด้วยนะครับ ตรงด้านท้ายก็ หยอดกาวไปเลยครับเสมอบนเสมอล่างนะฮะ เสมอหลังนะฮะ ตัวด้านท้ายเสมอล่างและเสมอหลังนะ ตัวนี้นะครับตรงตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี สองชิ้นนี้นะครับ ติดตามตำแหน่งนี้นะ โอเคนี่นะครับอย่างนี้นะ หยอดกาวเลย โอเคครับก็ใส่ตัวนี้เป็นตัวปิดล็อกอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวไฟท้ายนะส่วนตัวไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับติดให้กึ่งกลางนะตัวนี้นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ พยายามทำให้กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับวิธีการติดนะให้ติดเสมอขอบนอกอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะติดเลย โอเค อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัว subframe บนนะครับตัว subframe บนนะครับ เราจะมาวางตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาวางนี้นะครับ แล้วก็ดันชนอย่างนี้นะฮะวางลงแล้วก็ดันชนนะครับ เนี่ยของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูเส้น guideline ก็ได้นะ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะดันชิดกระดูกด้านข้างด้วยนะครับ หยอดกาว ใส่อีกตัวหนึ่งข้างหนึ่งเลยนะครับ วางลงดันชนนะครับ วางลงแล้วก็ดันชนด้านหลังนะ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้สำหรับตัวชุดกระบะนะครับ ตัวชุดกระบะก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ถัดไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำมาจนจบนะครับ ของรถกระบะ 6 ตัน 6 ล้อคันนี้นะครับ สวัสดีครับ